สวัสดีครับ จักรยานราเล่นะครับ บ้างก็เรียกราลี่ ได้ผลิตขึ้นโดยบริษัทราเล่ไบซิเคิลซึ่งมีฐานการผลิตอยู่ที่เมืองนอตติงแฮมประเทศอังกฤษ เป็นหนึ่งในบริษัทที่ผลิตจักรยานเก่าแก่ที่สุดในโลก ราเล่ได้ก่อตั้งขึ้นเป็นปีพ.ศ. 2431 คริสตศตวรรษที่ 1888 โดยเซอร์แฟรงค์ บาวเดน ซึ่งตรงกับสมัยพระพุทธเจ้าหลวง สมัยรัชกาลที่ 5 ของสยาม เซอร์แบงค์ วอลเดน ร่ำรวยจากการเล่นหุ้นในกรุงลอนดอน ขณะที่มีอายุเพียง 24 ปี และเป็นนักกฎหมายที่ประสบความสำเร็จ ขณะที่ท่านมีอายุได้เพียง 38 ปีก็เริ่มปั่นจักรยาน เพื่อออกกำลังโดยการแนะนำของแพทย์ว่าเป็นการดีต่อสุขภาพ ซึ่งท่านก็ประทับใจในการปั่นจักรยานนี้มาก ต่อมาเมื่อไม่นาน ท่านจึงได้ตกลงใจซื้อกิจการจักรยานมาจากกลุ่มบริษัทชาวอังกฤษและฝรั่งเศส เมส วูดซิส อังกฤษและเอลิส ท่านได้ตั้งฐานการผลิตที่ถนนราลีเมืองนอตติงแฮม ซึ่งเป็นตำนานและเป็นปฐมบทอันก้องโลกของจักรยานราเล่ การผลิตของราเล่ซึ่งเดิมผลิตได้สัปดาห์ละ 3 คันเท่านั้น และได้ผลิตเพิ่มขึ้นตามลำดับ และได้ขยายการผลิตไปที่อาคาร 4 ชั้น ย่านถนนรัสเซล ภายใน 6 ปี ราเล่ก็กลายเป็นบริษัทผู้ผลิตจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในโลก ต่อมาก็ขยายโรงงานมาตั้งที่ย่านถนนฟาราเดย์เลนตัน นอตติงแฮม ท่านเซอร์แฟรงค์ บาวเดน ได้ถึงแก่อนิจกรรม เมื่อปีพ.ศ. 2464 คริสตศตวรรษที่ 1921 บุตรชายก็รับช่วงต่อกิจการต่อ และได้ขยายกิจการไปเรื่อยๆในอีก 17 ปีต่อมา จุดเปลี่ยนที่สำคัญของราเล่ พ.ศ. 2428 สองผู้ประกอบการชาวฝรั่งเศส เมอร์ซิเออร์ ริชาร์ด มอริส วูเดส และปอล อูจีนี อังกัว เริ่มผลิตจักรยานในโรงผลิตเล็กๆ ย่านถนนราเล่ย์ และต่อมามีชาวอังกฤษชื่อวิลเลียม เอลลิส ได้เข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนด้วยการสนับสนุนเงิน ปี พ.ศ. 2430 อัลเฟรด มิลวัส เรโนได้ผลิตกระบวนการประชิดส่วนปลายของท่อจักรยาน พ.ศ. 2431 บริษัทราเล่ย์ไซเคิล จัดตั้งขึ้นที่ถนนรัสเซล เมืองนอตติงแฮม